สวัสดีเจ้า อันนี้ป้าจะมาบอกก๋านทำน้ำพริก น้ำพริกจิ้มอะ น้ำพริกสามรสเนาะ นี่ มันจะมีไอ้น้ำตาลปี๊บเนาะ น้ำตาลทราย ชูรสเหียหน้อยเนาะ แล้วก็มีหอมเตียม กระเทียม พริกขี้หนูเนาะ แล้วก็มีน้ำป๋า น้ำปลา น้ำเปล่า นี่ อันนี้อู้ไทยตวยอู้เมืองตวยพ่องเนาะ อ่า เนี่ย แล้วก็เอามาตำ ตำ ตำให้ละเอียดเนาะ ตำหื้อละเอียด ตำหื้อมันแหลว เดี๋ยวเฮาก็ ถ้ามันละเอียดแล้วเฮาก็เอาไอ้น้ำตาลปี๊บเนี่ย น้ำตาลทรายลงไปตำ ตำโขลกด้วยกั๋น ตำหื้อมันแหลว พอมันละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็เอาไอ้น้ำ น้ำป๋าเนาะ มะนาวเนาะ มะนาวนี่ต้องใส่ใน ในต๋อนตี้เฮาตำพริกเน่อ เพราะว่าถ้าบ่อั้นมันจะ สีมันจะคล้ำ จะเศร้าไปเหีย มันบ่มีมะนาว เพราะมีมะนาวน่ะ มะนาวแล้วมันจะทำหื้อพริกเนี่ยมันขาว มันใสเนาะ มันจะบ่เศร้า มันจะเขียวงามเนาะ เนี่ย ตำพริก ตำกระเทียม ตำน้ำตาลปี๊บลงไปตวยกั๋น ใผมักหวานก็ใส่หวาน ใผมักส้มก็ใส่ส้มเน่อ แล้วแต่ชอบเนี่ย มะนาวนี่ถ้าใผมักเปรี้ยวก็ใส่นักๆ ถ้าใผบ่มักก็ไม่ต้องใส่ อ่า ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ แต่ถ้าเฮาใส่ลงไปมันจะเป๋นน้ำจิ้มรสแซ่บ เปิ้นฮ้องนะ เอาจิ้มอะหยังก็ได้เน่อ จิ้มป๋า ป๋าเผา ป๋าปิ้ง หมู หมูปิ้งอย่างนี้นะ หมูย่างก็ได้เนาะ ถ้าเฮาจะทำหื้อมันลำก็คือใส่ของต๋ามตี้เฮาชอบลงไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหน้อยเน่อ เพราะเอาก้าน้ำป๋านี่มันจะเก็ม มันจะเก็ม มันจะบ่ได้ตี้เนาะ เอาน้ำเปล่าใส่ลงไป มันจะผสมกับน้ำป๋า มันจะ น่ะ มันจะเหนียวหนืดน้ำตาล แล้วก็มะนาวเนาะ ถ้าใผมักส้มใส่มะนาวลงไป โอ้ อร่อยมาก จิ้มกุ้งก็ได้เน่อ น้ำจิ้มสามรสนี่นะ ป๋าหมึกกุ้ง หมู ได้กู้อย่าง ป๋าเผา ป๋าหมึก กุ้ง ได้หมด เนี่ย เปิ้นฮ้องน้ำจิ้มสามรส รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยว เผ็ด เปรี้ยว เผ็ด หวานเนาะ สามรส ใผชอบก็ทำเลยเน่อเจ้า